อิจฉาละสิอิจฉาละสิ ต้องเข้าใจพี่แคทแก่แล้วไขข้อไม่ดี
อ่า ถูกต้องครับกำลังจะพูดเลยนะฮะ
ขึ้นคนเดียวไม่ค่อยได้
ครับ
ดีนะพี่รีบชงตัวเองก่อนมาไม่งั้นเดี๋ยวสุภรุตเหยียบซ้ำแน่ๆเลย
เฮ้ยบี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 ด้วยนะ
บี้ขยี้ตายกากีเลยใช่ไหมอ่ะมาช่วงนี้ฟังน้องรุจกับน้องเซนร้องเพลงไปแล้ว
ถูกต้อง อือหือ
เพราะไหมคะ
ก็พอฟังได้
อยากฟังอีกไหมคะ พี่ให้ซีดีไปฟังที่บ้านแล้วกันเนาะ
อ่ะ เอาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาซีดีใช่ไหม
จะได้ซีดีไม่เอาเหรอโอ้
เวลามันน้อยเดี๋ยวพี่แคทมีซีดีมาแจกก่อนเก้าคนแรกอ่ะกล่องมา
น่าเสียดาย อืม แจกเพียบ
นี่จะเป็นรายชื่อ งั้นให้น้องเซนถือกล่องอ่ะพี่แคทจะเป็นคนประกาศให้เป็นพิตตี้บอยไปวันนี้อ่ะน้องรุจจับ
อ้าว
เป็นซีดีของพี่รุจนะคะทั้งหมดเก้ารางวัลเก้ารางวัลค่ะ อ่ะเซนจับเซนจับสามรางวัล อ่า อ่ะเซนหลังรางวัลจับ
จับลึกๆหน่อย
จับลึกๆหน่อยไม่ได้เดี๋ยวเจอของขลังพี่เซน
เดี๋ยวมันเจออย่างอื่นไม่ใช่เจอไอ้นี่นะฮะ
อ่ะหนึ่งอ่ะเอาไปถือให้ เอาพันพันชีวิตพัวพันกันตลอดเวลา อ่ะสองสามอ่านเกินเกิน
นางสาวลลิตาพรซื่อสัตย์
เกินเกินนั่นมันซ้อนนั่นมันซ้อน
ใครครับ ขึ้นมาเลยฮะใช่ไหมพี่ขึ้นมาเลยใช่ไหม
อ่ะใช่ขึ้นเลย
ชื่อใครออกมาเลยนะ
อ่ะ ชื่อใครเดินออกมาเลยนะคะเดินขึ้นมาเลยนะ
นางสาวสายฝนใจจาน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เดินแทรกตัวออกมาเลยค่ะแทรกตัวออกมาเลย เดินมาเลยค่ะ
นางสาว นางสาวพัทธีรา
ออกมาเลยค่ะใครเป็นชื่อของคนไหนนะคะออกมาเลยนะ
กิจอวรใช่ไหมฮะ ไม่ต้องโดดเด้งออกมาเลย
ยกมือแล้วออกมาเลยไม่งั้นไม่ได้รับของนะคะ ยกมือแล้วแทรกตัวออกมาเลยนะ
นางสาว สกุลรัตน์หอมหวาน
ออกมาเลยค่ะออกมาเลยค่ะออกมาเลยค่ะวิ่งเลยวิ่งเลยเร็วเร็ว
เออ เด็กหญิงสุภัสสิริสุริยศ
อยู่ไหมอยู่ไหม
สุภัสสิริอยู่ไหนครับ
ออกเลยนะคะเอาฝั่งน้องเซนบ้าง
เด็กน้อยเด็กน้อย
อ่ะนางสาวอารีรัตน์ครับ
อารีรัตน์ อารีรัตน์ปัญญารักษ์
ปัญญารัตน์
อ้าวโรเวอร์
ออกมาเลยลูกออกมาเลยค่ะ
ยกมือออกมาเลยครับ เด็กหญิง
แทรกมาเลย
สุภัทราสุริยนต์
อ่าสุริยศสุริยศ
สุริยศสุริยศครับ
มาค่ะ
สุภัสราสุริยศเหรอตะกี้
ไม่ได้ซ้ำซ้ำใช่ไหมซ้ำจับใหม่
ซ้ำป่ะซ้ำป่ะ
ซ้ำป้าสุภัตราสุริยศซ้ำป้า
กี่ซ้ำป่ะ อ่ะไม่ซ้ำเหรอไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอเค
อ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่ะอีกหนึ่งชื่ออีกหนึ่งชื่อ
คุณนพมาศอาปะหุน
อ่าประหุ่นใช่
แพทครับชื่อเล่นแพทครับ
มาเลยค่ะด่วนเลยขึ้นมารับพร้อมกันหมดเลยค่ะ เวลาไม่พอค่ะคุณพี่ <laughs> อ่าอ่าค่ะหกคน เบียดกันออกมาค่ะสองชั้นกับสองแถวค่ะ ทำไมคนเกินคะนั่นมาด้วยกันเหรอหรือไง อ๋อยังไม่ครบเก้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกสองคน อีกสองคนไปไหน อีกสองคนอยู่ไหนคะ จับไปอ่ะเซ็นหนึ่งชื่อ อ่ะน้องรุจหนึ่งชื่อ น้องรุจอีกหนึ่งชื่อครับ ก็ยังขึ้นมามันแค่มาแค่เจ็ดอ่ะแสดงว่าหายไปไหนมารู้จักอีกหนึ่งชื่ออ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งคนก็ขาดอีกหนึ่งคนนะน้องน้องเซนอ่านมา เด็กเด็กชาย อ่านไม่ออกอ่ะ พัทรพนมอนันต์พาส อ่านไม่ออกสละสิทธิ์อ๋ออยู่อยู่อยู่มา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 